TTB สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าต้องการรับบริการด้านใดคะ
พอดีสนใจเรื่องบัตรเครดิตอะค่ะก็เลยจะเข้ามาสอบถามข้อมูลดูอะค่ะ
ได้ค่ะ อุไรรัตน์ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่ออุไรรัตน์ชูนาคค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่สินเชื่อรถยนต์นะคะ เลขที่ license ของประกันวินาศภัย 5504020471 นะคะ แล้วก็เลขที่ license ของนายหน้าประกันชีวิตนะคะ 5603014270 นะคะอุไรรัตน์ขออนุญาตยืนยันตัวตนลูกค้ารบกวนขอบัตรประชาชนลูกค้าหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ลูกค้าชื่อคุณปกามาสงวนจิตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาชีพอะค่ะ อาชีพปัจจุบัน
เป็นพนักงานบริษัท
พนักงานบริษัท ทำงานที่บริษัทอะไรอะคะ
Unilever ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบัน
เป็นเลขที่2อะค่ะ
ค่ะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านก็ตามนี้นะคะ ตามบัตรประชาชน ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรลูกค้าค่ะ
0818701745ค่ะ
ค่ะ รบกวนลูกค้าเปิดแมสให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกบัตรอุไรรัตน์ขอแจ้งสิทธิขั้นพื้นฐาน4ข้อด้วยกันนะคะ ข้อ1คือ สามารถเลือกซื้อข้อมูล สามารถรับรู้ข้อมูลได้อย่างถูกต้อง ข้อ2สามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้อย่างอิสระนะคะ ข้อ3สิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมค่ะ ข้อ4สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวลูกอุไรรัตน์ขอ อธิบายตัวบัตรเครดิตหน่อยนะคะ
ค่ะ
พี่มอสขอโทษที อันนี้ลูกค้าเอาอุไรรัตน์ขอแนะนำเสนอตัวบัตรเครดิตนะคะ
ได้ ได้ค่ะมันมีกี่ประเภทอะคะ
ค่ะ บัตรเครดิตของลูกค้า ขอประทานโทษนะคะ ฐานเงินเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
40,000ค่ะ
40,000นะคะ ก็จะได้อยู่3บัตรนะคะ คือบัตรโซสมาร์ทโซสมาร์ทคือมีเงินคืนเข้าบัญชี no fix นะคะ 1% แล้วก็ตัวบัตรโซฟาสก็ตัวนี้ก็รับคะแนนสะสม10 บาทต่อ1คะแนนนะคะ แล้วก็ตัวบัตรTTB Social นะคะ ก็คือเป็นบัตรกดเงินสดไม่มีค่าธรรมเนียมใน3%นะคะ เวลากดเงินสดไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ ลูกค้าไม่ทราบว่าลูกค้าต้องการบัตรตัวไหนคะ สามารถ ตัวฐานเงินเดือนของลูกค้าก็สามารถเลือกได้3บัตรเนี่ยค่ะ
เอาบัตรธรรมดาก็พอ
ธรรมดาก็เป็นโซฟาแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สะสม point ธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สะสม point ธรรมดา
ตัวดอกเบี้ยเป็นไง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะอธิบายพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าดูตัวบัตรเครดิตด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ผู้ออกผลิตภัณฑ์คือธนาคารทหารไทยธนชาตนะคะ แล้วก็ตัวชื่อผลิตภัณฑ์เป็นบัตรเครดิต TTB SoFast นะคะ ธนาคารเป็นผู้ออกบัตรให้เพื่อใช้ชำระค่าสินค้าหรือค่าบริการแทนการชำระด้วยเงินสด ณร้านค้าที่มีเครื่องหมายวีซ่า มีระยะเวลาชำระคืนโดยปลอดดอกเบี้ยสูงสุด 50 วันนะคะ ค่ะ นับจากวันแรกของรอบบัญชีไปจนถึงวันที่กำหนดชำระเงิน หากชำระเต็มจำนวนวันครบกำหนด เพื่อให้เบิกถอนเงินสดล่วงหน้าภายในวงเงินที่ได้รับอนุมัติจากธนาคาร จากเครื่อง ATM ที่มีเครื่องหมายพาสทั่วได้ทั่วโลก โดยคิดดอกเบี้ยนับจากวันที่ทำการเบิกเงินสดนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวสิทธิประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ คือรับ 1 คะแนน ทุกๆการใช้จ่าย10 บาทนะคะ สูงสุด 20,000 คะแนนต่อบัญชีบัตรต่อรอบบัญชีค่ะค่ะ ตัวอัตราดอกเบี้ยนะคะ ตัวนี้บัตรโซฟาสอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 16% ค่ะต่อปี กรณีใช้เพื่อชำระค่าสินค้า ค่าบริการชำระขั้นต่ำ หรือชำระคืนบางส่วน หรือไม่ได้ชำระจะถูกคิดดอกเบี้ยจากจำนวนเงินทั้งจำนวนที่คงค้างทั้งหมด โดยเริ่มคำนวณดอกเบี้ยนับจากวันที่ทำการบันทึกรายการนะคะ กรณีเบิกถอนเงินสดล่วงหน้าค่ะ เริ่มคำนวณดอกเบี้ยนับจากวันที่ทำรายการเบิกถอน จนถึงวันชำระเงินครบตามจำนวนเงินที่เบิกถอนนะคะค่ะ กรณีที่ท่านทำรายการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้า และชำระคืนภายในวันเดียว ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเป็นเวลาระยะเวลา 1 วันนะคะ หลักการผ่อนชำระค่ะ ตัวนี้หลักการผ่อนชำระกรณีใช้ชำระสินค้าหรือบริการนะคะ ระยะเวลาการชำระคืน โดยปลอดดอกเบี้ยสูงสุด 50 วัน นับจากวันสรุปยอดรายการนะคะ ไปถึงวันครบกำหนดชำระ ของรอบรายการถัดไปหากชำระเต็มจำนวนตามวันครบกำหนด ท่านจะต้องชำระหนี้เต็มจำนวนตามยอดใบแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายหรือขั้นต่ำ 5% นะคะ ของยอดเงินตามใบแจ้งยอดในแต่ละเดือนในปีพ.ศ. 2563 ถึงพ.ศ. 2566 ปรับเป็น 8% ในปี 2567 นะคะ และเป็น 10% ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2568 ค่ะ เป็นบวกด้วยยอดของรายการแบ่งจ่ายรายเดือนนะคะ หรือบริการเงินสดผ่อนชิลๆหรือรายการในการใช้บัตรชำระตามแผนผ่อนชำระและณร้านค้า หรือรายการโอนเงินถ้ามีนะคะ ไม่เกินกว่าวันที่กำหนดชำระตามใบแจ้งยอดหากชำระไม่เต็มจำนวน หรือหลังจากวันที่ครบกำหนดชำระท่านจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น กรณีที่ท่านทำรายการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้าจะมีค่าธรรมเนียม การกดเงินสดรวมกับยอดเงินที่ปรากฏในใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตนะคะค่ะ ตัวคำนวณดอกเบี้ยนะคะ ตัวคำนวณดอกเบี้ยสมมุติว่าลูกค้าวันที่ 20 เดือน 3 วันที่สรุปยอดวันที่ 20 เดือน 3 แล้วก็วันที่ 27 เดือน 3 ลูกค้าทำรายการซื้อสินค้าจำนวนเงิน 10,000 บาท จำนวนเงิน 10,000 บาท แล้วก็สรุปยอดบัญชีครั้งที่ 1 สรุปวันที่ 20 เดือน 4 ระหว่างวันที่ 23 ระหว่างวันที่ 27 เดือน 3 ถึงวันที่ 20 เดือน 4 อันนี้ระยะเวลา ดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ทั้งหมด 25 วัน เราก็จะเอาตัวที่ 10,000 บาท คูณ 16% คูณจำนวนวัน 25 วัน แล้วก็หารด้วย 360 วัน ก็จะเป็นดอกเบี้ยอยู่ที่เกิดดอกเบี้ยอยู่ที่ 109 บาทจุด59 บาทนะคะ
59 สตางค์
ค่ะ 59 สตางค์ค่ะ แล้วก็ งวดต่อไปนะคะคือ ครบกำหนดชำระวันที่ 10 เดือน 5 ลูกค้าชำระขั้นต่ำอยู่ที่ 500 บาท ตรงนี้ระหว่างวันที่ 20 เดือน 4 ถึงวันที่ 10 เดือน 5 ที่ลูกค้าชำระขั้นต่ำ 500 บาทนะคะ ตรงนี้ระยะเวลาห่างที่ดอกเบี้ยอยู่ที่ 19 วัน ระยะห่างกัน 19 วันนะคะ โดยที่เอา 10,000 บาท 10,000 บาทที่ลูก 10,000 บาทคูณ 16% คูณระยะวัน 19 วัน คูณหารด้วย 365 วัน ก็จะเป็นเกิดดอกเบี้ยอยู่ที่ 83.29 สตางค์ค่ะ ก็สรุปยอดต่อไปก็สรุปยอดบัญชีครั้งที่ 2 นี้นะคะ ครั้งที่ 2 ก็คือวันที่ 20 เดือน 5 ก็จะระหว่างวันที่ 10 เดือน 5 ถึงวันที่ 20 เดือน 5 ก็จะเกิดดอกเบี้ยอยู่ที่ 11 วัน 11 วันก็เอา 10,000 ลบด้วย 500 แล้วก็คูณด้วย 16% คูณด้วย 11 วันนะคะ หาร 365 วัน ก็เป็นดอกเบี้ยทั้งหมด 45 บาทจุด81 สตางค์นะคะ ค่ะ รวมยอดที่ปรากฏในใบแจ้งยอดทั้งสิ้นนะคะ ก็เอาตัวดอกเบี้ยทั้ง 3 จุดเนี่ยมารวมกันนะคะ ก็เป็น ค่างวดครั้งนี้ 9,738 บาทจุด69 สตางค์นะคะ ค่ะ ตัวบัตรเครดิตนี้มีดอกเบี้ยอยู่ที่ 16% นะคะ ค่ะ คุณสมบัติของผู้สมัครก็คือ กรณีถือบัตรในสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 20 ถึง 70 ปีนะคะสำหรับผู้สมัครบัตรเสริมก็มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปค่ะ ค่ะ พนักงานประจำรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 15,000 บาทต่อเดือน เจ้าของกิจการรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 30,000 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับพนักงานประจำมีอายุงานตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไป เจ้าของกิจการจะประกอบกิจการตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไปนะคะ ตรงนี้หลักเกณฑ์เงินฝากเงินลงทุน ลูกค้าต้องมีอายุระหว่าง 20 ถึง 99 ปีนะคะ ผู้สมัครจะต้องมีสัญชาติไทยและมีภูมิลำเนาในประเทศไทยเท่านั้น มีสินทรัพย์สุทธิภายใต้การจัดการ AUM นะคะ ในผลิตภัณฑ์ของธนาคาร PTB และหรือธนาคารพาณิชย์อื่นดังต่อไปนี้ ต้องมีสินทรัพย์สุทธิภายใต้การจัดการ ต้องมียอดเงินฝากประจำไม่น้อยกว่า 500,000 บาท เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 6 เดือนต่อเนื่อง แล้วก็ยอดเงินฝากประจำและหรือเงินฝากออมทรัพย์ และหรือยอดเงินลงทุนในตราสารแสดงสิทธิ ในหนี้ที่ออกโดย TTB หรือยอดเงินลงทุนในกองทุนรวมของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบลจนะคะ ที่ธนาคาร TTB เป็นตัวแทนขาย และหรือบัญชีเงินลงทุนในกองทุน และหรือตราสารหนี้แสดงสิทธิ์ในหนี้พันธบัตรรัฐบาล หรือสหกรณ์ออมทรัพย์ และ private fund และหรือหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์หุ้นกู้ หุ้นกู้ที่อนุพันธ์แฝง ตั๋วเงินระยะสั้นระยะยาว และหรือหุ้นกู้ปตทและยอดเงินลงทุนในตราสารแสดงสิทธิ์ในหนี้ และหรือยอดหนี้ลงทุนกองทุนรวมของธนาคารพาณิชย์อื่นรวมไม่น้อยกว่า 1 ล้านบาทนะคะ เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 6 เดือนต่อเนื่องกัน ต่อไปก็มีค่าบริการและค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ ตรงนี้ บัตรตัวนี้จะไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปี รวมทั้งบัตรหลักและก็บัตรเสริมด้วยนะคะค่ะไม่มีค่าธรรมเนียมการออกบัตรใหม่ บัตรชำรุด บัตรสูญหาย การขอรหัสใหม่ทดแทนรหัสเดิม การขอใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายต่างๆ อันนี้ไม่มีค่าจ่ายนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้า 3% ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT ของจำนวนเงินที่เบิกถอนนะคะ ค่ะ แล้วก็ค่าธรรมเนียม ในการติดตามทวงถามหนี้กรณีค้างชำระงวดแรก 50 บาท ต่อบัญชีต่อรอบการทวงถามหนี้ หากกรณีค้างชำระมากกว่า1งวดก็ 100 บาทต่อบัญชีต่อรอบการทวงถามหนี้นะคะ แล้วก็ยกเว้นค่าเรียกเก็บค่าติดตามทวงถามหนี้สำหรับกรณีลูกหนี้ที่ค้างชำระหรือหนี้ถึงกำหนดชำระ สะสมไม่เกิน 1,000 บาท ต่อไปค่าธรรมเนียมในการชำระใบบันทึกสินค้าบริการ sales slip 200 บาทต่อครั้งนะคะ รวมถึงภาษีมูลค่าเพิ่ม ค่าบริการใช้จ่ายการเบิกถอนเงินสดเกิดขึ้นเป็นสกุลเงินต่างประเทศอยู่ที่ 2.5% เรียกเก็บเป็นเงินบาทไทย ตามอัตราแลกเปลี่ยนที่ธนาคารถูกเรียกเก็บจากวีซ่าณวันที่เรียกเก็บ ยอดค่าใช้จ่ายกับธนาคารนะคะค่ะการคิดดอกเบี้ยการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้านับตั้งแต่วันที่ทำรายการเบิกถอน จนถึงวันที่ธนาคารได้ชำระครบตามจำนวนเงินที่เบิกถอนนะคะ ค่ะต่อไปค่าธรรมเนียมในการชำระนะคะ ในการชำระเงิน อันนี้ถ้าลูกค้าต้องการสอบถามก็ถามได้เลยนะคะ ค่ะ ค่าธรรมเนียมในการชำระเงินชำระผ่านสาขาและช่องทางการชำระเงินของ TTB ไม่คิดค่าบริการนะคะ ชำระที่สาขา TTB ทุกสาขานะคะ ชำระด้วยการโอนเงินจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ TTB โดยหักจากบัญชีเงินฝากอัตโนมัติชำระผ่านตู้ ATM CDM ของ TTB ชำระผ่านระบบอินเทอร์เน็ตชำระผ่านแอปของ TTB Touch นะคะ ค่ะชำระผ่านตัวแทนชำระอัตรารวม VAT แล้วเคาน์เตอร์เซอร์วิสยอดชำระไม่เกิน 40,000 บาทต่อ 1 รายการ ค่าบริการอยู่ที่ 15 บาทต่อ 1 รายการสำหรับเขตปริมณฑลและกรุงเทพนะคะและ 20 บาทต่อ 1 รายการสำหรับเขตต่างจังหวัดค่ะ ตรวจโลตัสนะคะ ยอดชำระจะไม่เกิน 49,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 2 รายการต่อวันนะคะ ค่าบริการจะอยู่ที่ 10 บาทต่อ 1 รายการทั่วประเทศค่ะค่ะ ชำระผ่านไปรษณีย์ไทยนะคะยอดชำระไม่เกิน 50,000 บาทต่อ 1 รายการ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อวันต่อบัตรนะคะค่ะ ค่าบริการจะอยู่ที่ 10 บาทต่อ 1 รายการค่ะ สำหรับเขตปริมณฑลและกรุงเทพนะคะ และ 15 บาทต่อ 1 รายการสำหรับเขตต่างจังหวัดค่ะ ค่ะ ตัวนี้หมายเหตุนี้นะคะ ท่านควรชำระก่อนวันครบกำหนดชำระอย่างน้อย 2 วันนะคะ 2 วันทำการ และจัดเก็บใบรับเงินฝากชำระไว้เพื่อเป็นหลักฐานการชำระเงินทุกครั้ง ค่าธรรมเนียมในการชำระเงินจุดบริการรับชำระต่างๆ เป็นค่าธรรมเนียมตามอัตราที่ตัวแทน ชำระเรียกเก็บจากท่านณจุดชำระเงิน ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับตัวแทนชำระนั้นๆนะคะ ค่ะ ตัวสิทธิหน้าที่ของผู้ถือบัตรข้อควรระวังนะคะ อันนี้คำเตือน ท่านจะต้องดูแลรักษาบัตรและรหัสบัตรของท่านเป็นอย่างดี และต้องไม่เปิดเผยรหัสบัตรหรือข้อมูลบัตรเครดิตให้บุคคลอื่นทราบนะคะ ค่ะ เบิกถอนเงินสดล่วงหน้าสูงสุด 100% ของวงเงินที่ได้รับอนุมัติ แต่ไม่เกินวงเงินคงเหลือณขณะนั้นและหรือไม่เกิน 60,000 บาทต่อวัน และไม่เกิน 3 ครั้งต่อวันต่อบัตรนะคะ ค่ะ กรณีที่ท่านทำรายการแบ่งจ่ายรายเดือน เปแพนหากท่านชำระเงินให้แก่ธนาคารครั้งเดียวทั้งจำนวนล่วงหน้า โดยท่านจะต้องแจ้งธนาคารเป็นลายลักษณ์อักษรและชำระเงินทั้งหมดดังกล่าวให้ครบถ้วน ค่ะ กรณีที่ท่านใช้บริการผ่อนชำระรายเดือนแคชชิวๆหากท่านต้องการชำระหนี้คืนให้แก่ธนาคารเสร็จสิ้นก่อนระยะเวลาท่านต้องแจ้งผ่านช่องทาง TTB Contact Center โทรที่เบอร์โทร 1428 เท่านั้นนะคะ บัตรหลักและบัตรเสริมทุกใบจะใช้วงเงินรวมร่วมกันและไม่เกินวงเงินของบัตรหลัก โดยผู้ถือบัตรหลักจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับบัตรเสริมทุกใบนะคะ ค่ะ กรณีที่ท่านต้องการยกเลิกบัตรหรือบัตรสูญหายด้วยเหตุใดๆท่านต้องรีบแจ้งระงับอาศัยอายัด และการใช้บัตรกับธนาคาร ที่ Contact Center 1428 นะคะ กรณีผู้ถือบัตรแจ้งยกเลิกบัตรหรือบัตรหลักถูกยกเลิกด้วยเหตุใดๆกรณีนี้บัตรเสริมทุกบัตรจะถูกยกเลิกพร้อมกันนะคะในกรณีที่ท่านมียอดค้างชำระค่าใช้จ่ายภายใต้บริการใดๆของบัตรเครดิตรวมกันเป็นระยะเวลา2รอบบัญชีติดต่อกันธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกบริการใดๆของบัตรเครดิตทั้งหมด โดยธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยจากยอดเงินต้นคงค้างชำระทั้งหมดตามอัตราดอกเบี้ยสูงสุดสำหรับแต่ละผลิตภัณฑ์ตามที่ธนาคารประกาศนะคะค่ะ ในกรณีที่ท่านมีหนี้ค้างชำระอันเกิดจากการใช้บัตรเครดิตของท่าน ทั้งบัตรหลักและบัตรเสริม ท่านยินยอมให้ธนาคารมีอำนาจในการหักเงินจากบัญชีเงินฝากที่ท่านมีอยู่กับธนาคาร เพื่อทำรายการชำระหนี้บัตรหลักและบัตรเสริมได้ทั้งหมดนะคะ ค่ะธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการระงับ ยกเลิกการใช้วงเงิน หากท่านไม่ชำระยอดนี้ค้างชำระณวันที่ถึงกำหนดชำระนะคะ ในการติดตามทวงถามหนี้ธนาคารอาจมอบหมายให้บุคคลอื่น เรียกเก็บหนี้แทนธนาคารโดยประกาศชื่อ ผู้ทำดำเนินการแทนธนาคารไว้ที่สำนักงานใหญ่หรือสาขา TTB อาจจะมีการติดตามทวงถามหนี้นะคะ ในกรณีที่บัตรเครดิตสูญหายหรือถูกขโมยหรือตกไปอยู่ในมือผู้อื่น ท่านจะต้องแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อทำการระงับการใช้บัตรทันทีนะคะ ซึ่งธนาคารจะรับผิดชอบในภาระหนี้ที่เกิดขึ้นหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนการชำระ การรับแจ้ง และได้วางโทรศัพท์ผ่านพ้นไปแล้ว 5 นาที แต่สำหรับภาระหนี้ใด ๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างที่บัตรสูญหาย หรือบัตรถูกขโมย หรือบัตรตกไปอยู่ในมือผู้อื่นก่อน ที่ท่านจะทำการแจ้งธนาคารไม่ว่ากรณีใด ๆ ก็ตามท่านคงต้องรับผิดชอบต่อภาระหนี้ใด ๆ ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ในกรณีที่มีเหตุใด ๆ กับ ระหว่างร้านค้ากับท่านเป็นเหตุให้ธนาคารต้องทำการคืนเงินให้แก่ท่าน ตามรายการที่ส่งเรียกเก็บกับธนาคารแล้ว กรณีนี้ธนาคารจะคืนเงินให้ท่านในจำนวนเงินที่ถูก แปลงค่าสกุลเงินตามอัตราแลกเปลี่ยนของวันและเวลาที่ธนาคารทำการคืนยอดเรียกเก็บสำหรับรายการนั้นๆนะคะ ค่ะ การแจ้งให้ชำระหนี้หรือค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ ท่านจะได้รับใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายบัตรเครดิต ใบกำกับภาษีอย่างย่อใบลดหนี้ที่ธนาคารได้ส่งให้ท่านทางไปรษณีย์อีเมลหลังจากวันที่สรุปยอดบัญชีแล้วนะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดต่างๆ เช่น ยอดเงินที่ต้องชำระ ยอดเงินที่ชำระดอกเบี้ยถ้ามีนะคะ ค่าธรรมเนียมต่างๆ ถ้ามี และรายการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตในรอบบัญชีนั้นๆ เป็นต้นนะคะ ไปก็การแจ้งการชำระ เงินจากลูกค้า ข้อมูลยอดเงินที่ชำระระบุอยู่ในใบแจ้งค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตใบกำกับภาษีอย่างย่อ ใบลดหนี้ธนาคารได้ส่งให้ท่านทางไปรษณีย์หรืออีเมลนะคะค่ะ การแจ้งเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข หากธนาคารมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขผลิตภัณฑ์หรือการให้บริการที่มีผลกระทบต่อการบริการของลูกค้า ธนาคารจะ มีการสื่อสารแจ้งข้อมูลอันเป็นสาระสำคัญของการเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าทราบล่วงหน้า ในระยะเวลาที่เพียงพอ ผ่านช่องทางต่างๆของทางธนาคารนะคะค่ะหากลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อสกุลอาชีพ สถานที่ทำงานที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เป็นต้น ลูกค้าต้องแจ้งให้ธนาคารทราบทันทีผ่านทางช่องทางสาขาธนาคาร รวมทั้งช่องทางอื่นๆของธนาคารที่อาจเพิ่มขึ้นในอนาคต เพื่อเป็นสื่อสารข้อมูลกับท่านเป็น ไปอย่างรวดเร็วนะคะ สำหรับการตัดชำระหนี้กรณีที่ลูกค้ามีการชำระหนี้ยอดค่าใช้จ่ายของบัตรเครดิต เข้ามาธนาคารจะนำเงินที่ได้รับชำระหนี้ไปตัดชำระหนี้ตามลำดับดังนี้นะคะ 1ค่าธรรมเนียมต่างๆและภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นค่าธรรมเนียมการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้าค่าธรรมเนียมรายปีค่าธรรมเนียมการติดตามทวงถามหนี้เป็นต้นนะคะ ข้อ2ตัวดอกเบี้ยเช่นดอกเบี้ยจากรายการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้ารายการผ่อนชำระ สินค้าและค่าบริการเป็นงวดรายการซื้อสินค้าหรือบริการเป็นต้นนะคะส่วนข้อ3ก็เป็นเงินต้นเช่นเงินต้นจากการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้าเงินต้นจากรายการผ่อนชำระสินค้าหรือบริการเงินต้นจากการซื้อสินค้าหรือบริการเป็นต้นนะคะ อันนี้ต่อไปก็คือข้อกำหนดเกี่ยวกับเงื่อนไขการแลกของรางวัล
ที่ไหนเนี่ย
ในรายการ TTB Reward Plus นะคะเงื่อนไขสะสมคะแนน TTB Reward Plus
modtako
ตรงนี้บัตรเครดิตข้อ1ก็คือบัตรเครดิต TTB Sofast ทุกยอดการใช้จ่ายชำระสินค้าและบริการ10
แล้วพรุ่งนี้อุ่น
บาท ท่านจะได้รับ1คะแนนสะสม TTB Reward Plus นะคะ แล้วก็ข้อ2ก็คือการสะสมคะแนน TTB Reward Plus คำนวณจากการใช้จ่ายแต่ไม่นับรวมยอดซื้อหรือยอดชำระค่าเบี้ยทุกประเภท ของประกันชีวิต พวกการลงทุนนะคะแล้วก็ยอดซื้อกองทุนรวมทุกประเภทผ่านบัตรเครดิตค่ะ แล้วก็รายการแลกเงินตราต่างประเทศด้วยบัตรเครดิตนะคะรายการใช้จ่ายเบิกถอนเงินสดล่วงหน้ารายการใช้บัตรชำระแผนการผ่อนชำระต่างๆนะคะตรงนี้ ส่วนข้อ3การคำนวณคะแนนสะสมจะแยกคำนวณตามการใช้ผ่านบัตรแต่ละใบ รวมทั้งบัตรหลักและบัตรเสริมนะคะบัตรเครดิต TTB Sofast จำกัด คะแนนสะสมจากยอดค่าใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตสูงสุด 20,000 คะแนนต่อ1บัญชีต่อรอบบัญชีนะคะ คะแนนสูงสุดอยู่ที่ 20,000 คะแนนเป็นยอดรวมกันของทั้งบัตรหลักและบัตรเสริมนะคะโดยคะแนนจะปรากฏที่บัตรหลักค่ะ ค่ะข้อ4ก็คือคะแนนสะสมสำหรับการใช้แลกของรางวัลที่ธนาคารกำหนดมีอายุทั้งหมด4ปีนะคะนับจากวันที่ได้รับคะแนนหากพ้นกำหนดชำระระยะเวลาดังกล่าวถือว่าคะแนนหมดอายุและไม่สามารถนำมาใช้สิทธิ์แลกรับของรางวัลได้อีกต่อไปนะคะ ค่ะข้อ5คือคะแนนสะสมจะถูกแสดงในใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายบัตรเครดิต โดยจะแสดงจำนวนคะแนนที่ได้รับจำนวนคะแนนสะสมที่ใช้ไปและคะแนนสะสมคงเหลือโดยท่านสามารถ ตรวจสอบคะแนนสะสมและวันหมดอายุได้จากใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตนะคะหรือสอบถามเพิ่มเติมจาก call center เบอร์โทร 1428 นะคะ ค่ะธนาคารขอ สงวนสิทธิ์ในการคำนวณสะสมคะแนนสะสมแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม ข้อกำหนดนี้นะคะรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงวิธีการและอัตราการสะสมคะแนนสำหรับแลกรับของรางวัลโดยหากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ท่านทราบล่วงหน้าผ่านช่องทางธนาคารนะคะ แล้วก็คะแนนสะสมในโครงการไม่ถือเป็นทรัพย์สินของท่านท่านไม่สามารถโอนคะแนนสะสม ในบัญชีของท่านให้แก่บุคคลอื่นหรือเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะคะค่ะ ส่วนช่องทางในการติดต่อร้องเรียนนะคะ ลูกค้าสามารถร้องเรียนได้หากมีข้อสงสัย หรือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ท่านสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ธนาคาร www.ttbbank.com นะคะ หรือติดต่อสอบถามได้ที่ Contact Center 1428 หรือธนาคาร TTB ได้ทุกสาขานะคะ กรณีมีข้อร้องเรียนใดๆ สามารถแจ้งข้อร้องเรียนได้ที่ TTB Contact Center 1428 หรือ ทุกสาขาธนาคาร TTB นะคะ ข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ตรงนี้ บัตรเครดิตเปรียบเสมือนการกู้เงินจากธนาคาร ท่านต้องชำระเต็มจำนวน มิฉะนั้นท่านจะถูกคิดดอกเบี้ยจากจำนวนเงินทั้งจำนวน ที่คงค้างทั้งหมดนับจากวันที่ธนาคารบันทึกรายการนะคะ กรณีเบิกถอนเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีจะถูกคิดดอกเบี้ยนับจากวันที่ทำรายการเบิกถอนเงินสด หรือโอนเงินเข้าบัญชีจนถึงวันที่ธนาคารได้ชำระเงินครบตามจำนวนเงินที่เบิกถอนหรือโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ ท่านควรเข้าใจผลิตภัณฑ์และเงื่อนไขก่อนตัดสินใจลงนาม หากมีข้อสงสัยโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือTTB Contact Center นะคะ 1428 หรือศึกษาเพิ่มเติมที่ www.ttbbank.com กรณีที่ท่านต้องการยกเลิกบัตรหรือบัตรสูญหายด้วยเหตุใดๆ ท่านจะต้องรีบแจ้งระงับอายัดใช้บัตรนั้นทันทีที่ TTB Contact Center 1428 นะคะ อันนี้เป็นรายละเอียดของทางบัตรเครดิตของโซฟาที่ลูกค้าเลือกไปนะคะ ส่วน แล้ววันนี้ลูกค้าไม่ทราบว่านำเอกสารตัว บัตรประชาชนแล้วก็ตัวสลิปเงินเดือน statement มาไหมคะ
ยังไม่ได้เอามาค่ะแต่กรอกใบสมัครไว้ก่อนได้ไหมอะ
ได้ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตัวบัตรเครดิต ตัวบัตรเครดิตตรงนี้ก็คือลูกค้าต้องกรอกตัว รายละเอียดของ วันเดือนปีเกิดของลูกค้านะคะ ชื่อวันเดือนปีเกิด แล้วก็ รายละเอียดหน้านี้ก็คือเป็นรายได้ลูกค้านะคะ แล้วก็ที่อยู่ของบริษัท รายได้ลูกค้า ที่อยู่ปัจจุบันตามที่อยู่ทะเบียนบ้านที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ที่ทำงานนะคะ ลูกค้ากรอกรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็บัตรเครดิตจะชำระแบบไหนจะให้ตัดบัญชีหรือว่าจ่ายหน้าเคาน์เตอร์นะคะ แล้วควรลูกค้าลงนามตรงนี้นะคะอันนี้เป็นใบคำขอบัตรเครดิตค่ะ อันนี้เป็นตัว หนังสือให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลนะคะ ก็คือตัวนี้ข้าพเจ้าตกลงยินยอมให้บริษัทเครดิตข้อมูลแห่งชาติ เปิดเผยข้อมูลของข้าพเจ้าแก่ธนาคารทหารไทยธนชาต ซึ่งเป็นสมาชิกผู้ใช้บริการของบริษัทเพื่อประโยชน์ในการวิเคราะห์สินเชื่อ การออกบัตรเครดิตตามคำขอสินเชื่อนะคะค่ะลูกค้าก็ลงนามตรงนี้ ไปตัว ไม่พลาดทุกข้อเสนอดีๆนะคะ ตรงนี้ก็คือด้วยความมุ่งมั่นที่จะได้รับประโยชน์สูงสุด TTB ธนชาติแจ้งจึงให้ขอความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลลูกค้าให้แก่ธนาคารนะคะ ให้แก่บริษัทในกลุ่มธุรกิจการเงินของธนาคารที่ระบุไว้ภายใต้นโยบายความเป็นส่วนตัวนะคะ ตามรายชื่อที่ระบุไว้บนเว็บไซต์ของธนาคารค่ะ หรือบริษัทอื่นๆที่อาจมีข้อแก้ไขเพิ่มเติมในภายหน้า ลูกค้าเซ็นลงนามตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปปลอดภัยมั่นใจในความเป็นส่วนตัวเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของลูกค้านะคะ ทาง TMB ธนชาติตระหนักว่ามีความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เกิดความมั่นใจยิ่งขึ้น TMB ธนชาติขอเรียนให้ทราบว่าเรามีนโยบายในการดูแลและบริหารการจัดการข้อมูลลูกค้าตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562 นะคะ เพื่อรักษาความปลอดภัยและป้องกันการรั่วไหลของลูกข้อมูลอย่างเข้มงวดนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเซ็นรับทราบอันนี้ยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ
ยินยอมค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้จะรบกวนลูกค้าให้ติ๊ก เป็นตัว checklist นิดนึงนะคะ ว่า เมื่อกี้ ลูกอุไรรัตน์ได้แนะนำชื่อนามสกุลเลขที่ใบอนุญาตตามนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ พิสูจน์ตัวตนลูกค้าคือสอบถามชื่อสกุลแล้วก็อาชีพรายได้ที่อยู่ปัจจุบันเบอร์โทรอะไรเงี้ยตามนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สอบถามวัตถุประสงค์ในการใช้ บัตรเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แจ้งสิทธิขั้นพื้นฐาน 4 ข้อให้ลูกค้ารับทราบตามนี้แล้วนะคะ อธิบายเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์บัตรเครดิตให้ลูกค้ารับทราบแล้วนะคะค่ะ แล้วก็นำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวบัตรเครดิตให้ลูกค้ารับทราบตรงนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ข้อมูล แล้วก็สรุป ขอเอกสารอธิบายวัตถุประสงค์ ในการใช้บัตรเครดิตตัวนี้แล้วนะคะ แล้วก็ทบทวนให้ลูกค้ารับทราบพร้อมทั้งตรวจสอบลงนามข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน แจ้งช่องทางการติดต่อให้ลูกค้ารับทราบแล้วนะคะ ช่องทาง 1428 หรือเว็บไซต์ของธนาคาร หรือว่าสาขาธนาคาร ทุกที่นะคะ ค่ะ
ลงนามได้เลยนะคะ
เรียบร้อยค่ะลงนามทางตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้ถ้าพี่ยื่นเอกสารแล้วกี่วันได้คะกี่วันรู้ผลนะคะ
อันนี้ ยื่นเอกสารประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเลยเหรอคะ
ค่ะ หรือว่าถ้าเร็วกว่านั้นก็อุไรรัตน์จะ โทรไปแจ้งให้ลูกค้ารับทราบอีกทีนึงนะคะ ค่ะ อันนี้วันนี้เอาเอกสารมาเรียบร้อยนะคะ
ได้ ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเอกสาร fact sheet ที่ลูกค้ารายละเอียดที่บัตรเครดิตที่ลูกค้าสมัครนะคะ ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวสะดวกให้ลูกค้าให้อุไรรัตน์ติดต่อไปช่วงเวลาไหนอะคะหรือได้ทุกเวลา
พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะในเวลาทำงานนะคะ
ได้ค่ะถ้าผลอนุมัติออกมายังไงเดี๋ยวอุไรรัตน์จะโทรหาลูกค้าอีกครั้งนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
จากที่น้องได้อธิบายมานะคะ ตัวนี้น้องได้ ขอทวนนิดนึงได้ไหมคะข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าเนาะตัวนี้ลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ผกามาศค่ะสงวนกิจค่ะ
ขอบคุณค่ะที่อยู่ปัจจุบันที่ไหนคะ
เป็นเลขที่สองค่ะ
โอเคอาชีพอะไรคะ
พนักงานบริษัทค่ะ
อ๋อรายได้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ก็อยู่ประมาณ40,000นะคะ
ที่อยู่ที่ทำงานนะคะ
เป็นเลขที่13ค่ะ
อ๋อขออนุญาตเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
0818701745ค่ะ
ค่ะ จากที่น้องพูดมานะคะน้องก็ได้อธิบายเนาะคะ Product ของบัตรเครดิตของเรานะคะซึ่งตัวนี้ก็คือตัว โซฟานะคะตัวนี้ได้ครบถ้วนนะคะทั้งดอกเบี้ยแล้วก็วันชำระต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องได้ส่งเอกสารนะคะสคริปต์ให้กับลูกค้าเรียบร้อยตัวนั้นคือทางสาขาเราทางแบงก์เราให้ไปให้ลูกค้าได้ดูเลยนะคะตัวนี้
ค่ะ
ไม่ทราบว่าลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ
ค่ะ
งั้นก็ขอบคุณที่ใช้บริการ TTB นะคะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
ะ